ทันใดนั้นผู้หญิงคนนั้นก็ค้นพบแฟนที่เธอรักมา2 ปี เขาเป็นคนเจ้าชู้ แฟนของเธอทั้งเดทกับเธอและดูแล เขายังรักษาความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับชายอีกคนหนึ่งด้วย จนกระทั่งวิดีโออ่อนไหวของแฟนเธอและผู้ชายอีกคนถูกปล่อยออกมา ผู้หญิงคนนี้เพิ่งค้นพบความลับของแฟนหนุ่มของเธอ ในที่สุดหญิงสาวก็รู้ นี่คือสาเหตุที่แฟนมักปฏิเสธที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์ของตนต่อสาธารณะ เขายังไม่ต้องการที่จะแต่งงานกับเธอ ซอยองและจินซูแฟนของเธอทำงานที่บริษัทเดียวกัน จินซูเป็นหัวหน้าแผนกของบริษัท หน้าตาหล่อเหลาธุรกิจโดดเด่น แม้ว่าเขาจะหย่าร้างและมีลูกแล้วก็ตาม เพื่อนร่วมงานหญิงหลายคนไล่ตามเขา ซอยองเป็นพนักงานสัญญาจ้างที่ได้รับการสังเกตน้อยที่สุดในบริษัท ในระหว่างวันพวกเขาเป็นเพียงเพื่อนร่วมงานที่เหนือกว่าและอยู่ใต้บังคับบัญชา ในสำนักงาน คืนนี้ พวกเขาเป็นคู่รักกันอย่างลับๆ ในห้องชาสำนักงาน พวกเขาแอบกลับไปกลับมาแบบนั้นเป็นเวลา2 ปี จินซูไม่มีความตั้งใจที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์ของเขาต่อสาธารณะต่อหน้าเพื่อนร่วมงาน อย่างไรก็ตามซอยองยังคงหวังว่าอย่างน้อยครอบครัวของจินซูจะได้รู้ว่าเธอเป็นผู้หญิงของเขา คุณจะแนะนำฉันเมื่อไหร่ แนะนำใคร ลูกชายของคุณ ซึ่งอูมีแฟนแล้ว คำตอบนี้หลีกเลี่ยงปัญหาอย่างชาญฉลาด ซอยองสมัครใจไม่ถามอะไรเพิ่มเติม แต่ทัศนคติที่ไม่ชัดเจนของจินซูทำให้เกิด เธอสูญเสียความรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกับงานของเธอซีโอยองก็ขาดความรู้สึกปลอดภัยเช่นกัน การตรวจสอบการต่ออายุสัญญาประจำปีของพนักงานสัญญาจ้างที่เข้ามา พนักงานสัญญาจ้างทุกคนจะต้องทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด นอกจากความสามารถในการทำงานแล้วทักษะการสื่อสารและพฤติกรรมยังต้องได้รับการปรับปรุงอีกด้วย ไม่เพียงแต่คุณต้องรู้วิธีรับใช้พนักงานราชการเท่านั้นแต่คุณต้องรู้ด้วย ต้องรู้วิธีรินไวน์และเต้นรำเพื่อสร้างความบันเทิงให้กับผู้นำในงานปาร์ตี้ เยดำเพื่อนร่วมงานของซอยอง ฉันถูกเรียกเข้าไปในสำนักงานเป็นประจำเพื่อช่วยหัวหน้าแผนกหนวดเพื่อรับการต่อสัญญา พวกเขาไม่กล้าแสดงความไม่พอใจและไม่กล้าปฏิเสธ ความต้องการที่ไม่สมเหตุสมผล ก็ได้แต่กัดฟันอดทนกับงาน มีความรักและความกดดันในการทำงาน2 เท่า นอกจากนี้เมื่อเขายังเป็นเด็กพ่อของเขาข่มเหงเขาและประสาทการได้ยินของเขาได้รับความเสียหาย ซอยอนมีหูอื้อ เธอมักจะรู้สึกเวียนหัว อาคารสำนักงานทั้งหมดสั่นสะเทือนราวกับอยากจะบดขยี้เธอ ในที่สุดก็ผ่านพ้นวันทำงานที่เหนื่อยล้าและกังวลไปได้ในที่สุด กลับมาที่บ้านเช่าซอยองยังคงต้องทำรับสายโทรศัพท์ของแม่เสมอ การแต่งงานใหม่ของแม่ไม่เป็นไปตามที่คาดไว้ การโทรทุกครั้งเป็นการร้องเรียนที่ไม่สิ้นสุด พวกเขาทั้งหมดลงเอยด้วยการขอเงินซอยอง ทุกครั้งซอยองจะฟังและโอนเงิน แต่คำเรียกร้องของแม่มักจะทำให้เธอหายใจไม่ออก เพราะหูอื้อ ซอยองใช้ประโยชน์จากช่วงพักกลางวันของเธอเพื่อแอบไปหาหมอ เมื่อกลับมาที่บริษัทซอยองก็ซ่อนตัวอยู่ในห้องเพื่อชงชากินยา ในขณะนี้โลกภายนอกกำพระจกก็เงียบสงบ ซอยงอดไม่ได้ที่จะก้าวออกมาจากความมืด ออกไปข้างนอกแล้วค่อยๆเคลื่อนตัวไปทางแสงแดด การปรากฏตัวอย่างกระทันหันของคนทำความสะอาดหน้าต่างทำให้ซอยองกลัว อย่างไรก็ตามฉากต่อไปก็ยังเหมือนเดิม ทำให้เธอกลัวมากจนแทบจะเป็นลมทันที ซอยองกลัวมากจนเธอไม่สามารถหยุดหายใจได้ ในเวลานี้เธอยังคงไม่รู้จักชายที่อยู่นอกหน้าต่าง อีกไม่นานจะกลายเป็นความรอดของเธอ อันที่จริงชายคนนั้นเคยพบกับซอยองหลายครั้งก่อนหน้านี้ ผู้ชายคนนี้ชื่อกวนวู คุณไม่ใช่แค่คนทำความสะอาดหน้าต่างในอาคารนี้เท่านั้น แต่ยังทำงานพาร์ทไทม์เป็นตัวตลกที่ร้านหนังสือชั้นหนึ่งด้วย ทุกครั้งที่เธอไปที่ร้านหนังสือซอยองก็เหลือบมองตัวตลก และกวนอูก็จำซอยองแบบนั้นได้ ช่วงบ่ายณห้องประชุม ทั้งสองได้พบกันอีกครั้งโดยแยกจากกันด้วยชั้นกระจก กวนวูสังเกตเห็นซอยมองเขาอย่างว่างเปล่า เขาจึงแสดงท่าทีสนุกสนานอีกครั้ง ฉากทำไม้กวาดหล่นเมื่อกี้นี้ แต่ฉากนี้ทำให้กัปตันไม่พอใจ เขาสาปแช่งและสั่งให้ดึงผ้าม่านลง บริษัทตัดสินใจส่งจินซูไปทำธุรกิจที่ญี่ปุ่นครึ่งเดือน การพรากจากกันที่กำลังจะเกิดขึ้นทำให้คู่รักไม่พอใจ ไม่อยากจากกันแม้แต่นาทีเดียว อย่างไรก็ตามหลังจากมีเพศสัมพันธ์ ซอยองสังเกตว่าจินซูเริ่มหลีกเลี่ยงเขา บ่ายวันนั้นเธอเห็นจินซูและอีกครั้ง ชายหนุ่มโต้เถียงอย่างดุเดือด ด้วยความตื่นตระหนกจินซูก็เห็นซอยองด้วย ซอยองรู้สึกว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับจินซู อย่างไรก็ตามจินซูยังคงไม่รับโทรศัพท์ มันอยู่ตรงหน้าคุณอย่างชัดเจน แต่ซอยองไม่สามารถพูดอะไรกับจินซูได้สักคำ ความเยือกเย็นของจินซูทำให้หูอื้อของซอยองจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆ เธอมักจะไม่ได้ยินเสียงจากภายนอก ความรู้สึกว่างเปล่านี้ทำให้เธอกลัวมาก แต่เนื่องจากผมอยู่ในออฟฟิศจึงไม่กล้าตะโกนเสียงดัง แพทย์ได้สั่งเครื่องช่วยฟังให้เธอ แต่เยดำบอกเธอว่าอย่าใส่มัน หากบริษัทค้นพบ ซอยอนมีแนวโน้มที่จะไม่ต่อสัญญาของเธอ หลังจากฟังแล้วซอยอนก็เก็บเครื่องช่วยฟังของเธอไปอย่างเงียบๆ เสียงเรียกเข้าในหูของเธอทำให้เกิดอาการปวดหัวซึ่งทำให้ซอยองทรมานอย่างมาก เธอลงไปเดินเล่นที่ร้านหนังสือชั้นล่าง กวนอูรับบทเป็นตัวตลกด้านนอกร้านหนังสือที่เห็นซอยอง เขาสังเกตทุกการเคลื่อนไหวของซอยองอย่างเงียบๆ เมื่อเขาพบว่าซอยองซื้อหนังสือไว้แต่ลืมนำมา เขาหยิบหนังสือคืนให้ซอยองทันที เขาไปที่พื้นที่ทำงานของซอยองบนชั้น 42 อย่างไรก็ตามซอยองเพิ่งถูกเรียกไปประชุม ดังนั้นเขาจึงต้องวางหนังสือไว้บนโต๊ะของซอยอง พร้อมกับหนังสือก็มีด้วย ยาแก้ปวดหัวและโยเกิร์ต1กล่องและบันทึกที่ไม่ระบุชื่อ หลังจากการประชุมสิ้นสุดลงซอยองก็เห็นของบนโต๊ะ เธอดื่มโยเกิร์ตนั้น แต่เธอไม่รู้ว่าใครสนใจเธอ เย็นวันนั้นเพื่อนร่วมงานมารวมตัวกันเพื่อพาจินซูออกไป หลังจากปาร์ตี้จบลง ซอยอนตั้งใจที่จะพบกับจินซูอีกครั้ง เธอจึงไปที่บาร์ซึ่งปกติแล้วทั้งสองคนจะไปรอจินซู บนถนน กวนอูได้พบกับซอยองโดยบังเอิญ เมื่อเห็นท่าทางมึนงงของซอยอง เพราะเขากังวลเขาจึงติดตามซอยองต่อไป ซอยองโทรมาบอกจินซูว่าเธอรอเขาอยู่ที่บาร์ ฉันจะกลับบ้านก่อน ฉันคิดถึงคุณมาก อย่าปฏิบัติต่อฉันแบบนั้นอีกต่อไป ฉันจะรอให้คุณมา อย่ารอฉันเลย หัวใจของซอยองดูเหมือนจะจมลง อันที่จริงในไม่ช้าเธอก็รู้สึกเบื่อ แค่อดทนอย่างดื้อรั้น เป็นเพราะเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอเป็นใคร ความรักหรือการพึ่งพาที่มั่นคง ซอยอกหักและวางแผนที่จะทำลายทุกอย่าง เธอไปไนท์คลับและกลายเป็นเหยื่อล่อ ดึงดูดชายเลวทราม โชคดีที่กวานวูปรากฏตัวทันเวลาเพื่อหยุดมัน ก้าวต่อไปของชายคนนั้น ไปทำงานในวันรุ่งขึ้น กวานอูบังเอิญพบกับซอยองในลิฟต์ เขายืนอยู่ตรงมุมไม่กล้ารบกวน ซอยองและเพื่อนร่วมงานของเธอหัวเราะและพูดคุยอย่างมีความสุข เมื่อคืนลืมความเจ็บปวดทั้งหมดในระหว่างการประชุมกัปตันกล่าวว่าล่าสุดมีการโจรกรรมในอาคารสำนักงาน บริษัทส่งคนเข้าตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั้งหมด สามารถเรียกบุคคลในสำนักงานมาซักถามได้ตลอดเวลา หลังจากการประชุมสิ้นสุดลงหัวหน้าทีมก็เรียกซอยองเข้าไปในสำนักงาน ชายคนนั้นมองซอยองด้วยความสนใจ คุณต้องการทำงานที่บริษัทต่อหรือไม่ แน่นอนกัปตัน ดูเหมือนว่าคุณจะมีผู้ชมที่ดีที่นี่ ฉันจะให้ความสำคัญกับคุณเป็นพิเศษ ซอยองไม่เข้าใจว่ากัปตันหมายถึงอะไร ออกจากออฟฟิศ เยดำเตือนซอยองให้ระวังกัปตัน เพราะกัปตันมีชื่อเสียงในเรื่องการคุกคามพนักงานสัญญาจ้าง เช้าวันรุ่งขึ้น ซอยองมาถึงออฟฟิศและเห็นจินซูกลับมาแล้ว ในใจเธออดไม่ได้ที่จะรู้สึกมีความสุข อย่างไรก็ตามในตอนเที่ยงเราจะรับประทานอาหารกลางวัน ซอยองเห็นประกาศชั้นล่างว่าจินซูลาออกจากงานแล้ว เธอต้องการหาสถานที่พูดคุยกับจินซูเกี่ยวกับการลาออกจากงาน แต่บังเอิญได้ยินเรื่องซุบซิบของเพื่อนร่วมงาน กลายเป็นจินซูเพราะบริษัทรู้ วิดีโอดังกล่าวไม่เหมาะสมฉันจึงรีบลาออกจากงาน ตอนเที่ยงคืนเขาไขปริศนาในบริษัทสตาร์จริงๆ ฝ่ายตรงข้ามคือใคร เพื่อนร่วมงานหญิงในสำนักงานของเรา คือผู้ชาย จริงๆแล้วมันเป็นไปได้ยังไงล่ะ จริงที่สุด กัปตันก็มีวิดีโออยู่ในมือด้วย ซอยองรู้สึกเหมือนมีสายฟ้าฟาดเข้าหูของเธอ ความรู้สึกทรยศอย่างรุนแรงเกิดขึ้นในใจฉัน เธอตกใจมากเมื่อเห็นจินซูออกจากออฟฟิศ ความรักอันยาวนานนี้ก็ได้สิ้นสุดลงแล้ว ซอยองเห็นเพียงด้านหลังของจินซูที่จากไป คืนนั้นซอยองกลับบ้านด้วยสภาพซีเซียว แต่พบว่าแม่ของเธอมาที่บ้านโดยไม่ได้รับอนุญาต เข้าบ้านแม่ก็เริ่มบ่นไม่หยุด เธอไม่ได้สังเกตเห็นความผิดปกติของซอยองเลยโดยสิ้นเชิง ซอยองซึ่งอยู่กับแม่ของเธอก็รู้สึกเช่นกัน ไม่ได้รับความอบอุ่นจากแม่เลย เธอเหนื่อยและระบายความรู้สึกออกไปในที่สุด ไม่พอใจแม่จึงออกไป กรุณาหยุดบ่นกับผู้อื่น แม่คะได้โปรดใช้ชีวิตของตัวเองเถอะ คุณกับพ่อเลี้ยงที่เป็นสัตว์เหมือนกันทุกประการ ฉันหวังว่าเราจะไม่ได้พบกันอีก เด็กสาวที่ไม่กันอยู่ หลังทะเลาะกันรุนแรงแม่ลูกก็เลิกรากันอย่างไม่มีความสุข วันรุ่งขึ้นซอยองยังคงแซงทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับบริษัท แต่เธอพบว่าเธอดูเหมือนถูกเพื่อนร่วมงานของเธอรังเกียจ หลังจากการชกติดต่อกัน ในที่สุดซอยองก็ทรุดตัวลงอย่างเงียบๆ เธอมีอาการหูอื้ออย่างรุนแรง วิ่งหนีออกจากอาคารสำนักงานเหมือนเขาวงกต ในที่สุดก็พบสถานที่ที่ปลอดภัย หน้าต่างกระจกใสปล่อยให้น้ำตาไหล ซอยองกลับมาที่ที่นั่งของเธอและพบใครบางคนทิ้งกาดและผ้าเช็ดหน้าให้ฉัน เธอรู้สึกว่าบุคคลนี้เป็นคนที่คืนหนังสือครั้งที่แล้ว เธอจึงนำหนังสือไปที่ร้านหนังสือ สอบถามพนักงานร้านที่คืนหนังสือ พนักงานร้านบอกว่าเป็นตัวตลกพาร์ทไทม์ในร้าน อย่างไรก็ตามเมื่อซอยองมองออกไปข้างนอกตัวตลกก็ไม่อยู่ที่นั่นอีกต่อไป ปรากฏว่ากวนอูคืนหนังสือครั้งสุดท้าย บุกเข้าไปในห้องทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตและถูกเรียกตัวไปสอบปากคำ บริษัทสงสัยว่าเขาเป็นขโมย กวนอูอธิบายว่าเขาแค่สงสัยจึงเข้าไปดู สุดท้ายเนื่องจากหลักฐานไม่เพียงพอกวนอูจึงไม่ถูกดำเนินคดี หลังจากนั้นกวนอูก็ลาออกจากงานพาร์ทไทม์เป็นตัวตลก ซอยองไปร้านหนังสือหลายครั้งแต่ไม่เคยเห็นเขาอีกเลย เมื่อสิ้นเดือนก็ทราบผลการขยายเวลา เยดำไม่ได้รับการต่ออายุ เธอกอดซอยองและร้องไห้เป็นเวลานาน แม้ว่าซอยองจะต่ออายุแล้วก็ตาม แต่นั่นก็หมายความว่าเธอต้องเครียดต่อไปทุกวัน อดทนจนกว่าจะต่ออายุครั้งต่อไป บางคนกระโดดลงไปสู่ความตายเพราะไม่ได้รับการต่ออายุ ผู้คนในอาคารเฝ้าดูศพถูกพาตัวไปและโห่ร้อง ซอยองมองดูฉากนี้แต่ไม่มีสีหน้าใดๆ ในช่วงพักกลางวันเพื่อนร่วมงานก็ถ่ายรูปนอกหน้าต่างอย่างต่อเนื่อง ซอยองได้ยินเสียงจึงมองออกไป เห็นกวนอูเขียนอยู่นอกกำแพงกระจกสามคำใหญ่พยายามทำให้ดีที่สุด น้ำตาของซอยองก็ไหลออกมาทันที เธอเคยชินกับการพังทลายลงอย่างเงียบๆแล้ว จึงรักษาตัวเองอย่างสันโดษเป็นเวลานานแล้วที่ไม่มีใครพูดอะไรกับเธอ คำพูดให้กำลังใจจากคนแปลกหน้านอกหน้าต่าง ดึงเธอที่เกือบจะตกลงไปในเหวกลับมา ในตอนเย็นซอยองได้รับโทรศัพท์จากแม่ของเธอ แม่บอกว่าซอยองเป็นคนเดียวที่เธอไว้ใจได้ หลังจากนั้นไม่นาน ซอยองโอนเงินให้แม่ของเธอเพื่อยุติการสนทนา แม่และลูกสาวกลับมาใช้ชีวิตร่วมกันเหมือนเดิม คำสั่งซื้อทั้งหมดกลับมาเป็นปกติแล้ว ซอยองทำงานล่วงเวลาที่บริษัทในวันเสาร์ โดยไม่คาดคิดกัปตันก็มาด้วย เขาหยุดซอยองไว้ในห้องชงชา เขาบอกว่าเขามีวิดีโอวงจรปิดของซอยองและจินซูกำลังออกไปเที่ยวในห้องน้ำชา ความลับของพวกเขาแพร่กระจายในหมู่เพื่อนร่วมงาน เขาข่มขู่ซอยอง ถ้ายังอยากต่ออายุปีหน้าก็เทรดกับเขาสิ ซอยอนไม่ได้อ่อนแอเลย ประท้วงอย่างกล้าหาญต่อกัปตัน อย่างไรก็ตามรูปร่างที่แตกต่างกันทำให้ซอยองรวดเร็ว ใบหน้าของเขาถูกกัปตันทุบตีและฟกช้ำ ซอยอนนั่งลงบนพื้นอย่างช่วยไม่ได้ แต่หมัดที่คาดหวังกลับไม่โดนอีก กวนวูได้เห็นฉากนี้นอกกำแพงกระจก เขาทุบกระจกด้วยความโกรธเพื่อเตือนกัปตัน ไอ้สารเลว กัปตันก็ออกไป ซอยองมองดูกวนวูอย่างว่างเปล่าเขาช่วยเธอไว้อีกครั้ง ในที่สุดก็เข้าใจว่าเป็นคนคนเดียวกัน เฝ้าดูเธอจากด้านหลังอย่างเงียบๆ เธอขึ้นไปบนดาดฟ้าเพื่อตามหากวนอู ลองคิดดูว่าคุณดูน่าสงสารน่าเกลียดและหลงทางแค่ไหน กวนวูมองเห็นตัวตนที่สง่างามที่สุดของเขา ซอยอนตบกวนอูอย่างแรง เพื่อชดเชย ซอยองบังคับให้กวนอูพาเธอขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น 42 กวนวูไม่อาจปฏิเสธได้ ทั้งสองคนขึ้นลิฟต์ลงไปที่ชั้น 42 พร้อมกัน กวนอูสนับสนุนให้ซอยองลืมตา มันจะไม่เป็นไร ไม่น่ากลัวเลย ซอยองลังเลอยู่นานจากนั้นเธอก็ลืมตาขึ้นอย่างสันเทา พระอาทิตย์ตกและทะเลที่อยู่ไกลๆสวยงามราวกับความฝัน ในขณะนี้เธอรู้สึกได้อย่างแท้จริง ความผ่อนคลายและความสบายอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ราวกับว่าจากกายสู่วิญญาณได้รับการปลดปล่อยอย่างสมบูรณ์ ทันใดนั้นเธอก็เอื้อมมือออกไปเพื่อปลดล็อกและกระโดดลงไป ไม่เป็นไร เธอจะไม่ตก รู้สึกถึงความตายอย่างแท้จริงในขณะนี้ เธอเพิ่งตื่นขึ้นและตระหนักว่าเธอยังอยากมีชีวิตอยู่ ฤดูกาลเปลี่ยนแปลง จะมีลมหนาวพัดมา เมื่อมองย้อนกลับไปในฤดูกาลที่แล้ว เป็นสิ่งที่แย่มาก หลังจากการจูบอันยาวนาน ตอนนี้ฉันอยากจะขึ้นไปแล้ว